ยังหลับตาอยู่นะคะเด็กๆอ่ะ หลับไปก่อน ตาอยู่นะคะยังไม่ถึง2 นาทีนะ
นางนพมาศนะคะเหล่านางนพมาศ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อย ละลินยิ้มหน่อย บรรดานางนพมาศนะคะ ผู้เข้าประกวดนางนพมาศของโรงเรียนนะคะ
สองสาม สวยทุกคนเลย สวยทุกคนนะ เดี๋ยว ใครให้นาโนยกมือ อ๋อ นี่พี่ นี่เขาให้ ใครให้อลินยกมือ เออ มีอยู่ มีอยู่
มีอยู่ นับด้วย นับด้วย เดี๋ยว
มีอยู่ พูดทำไมเธอยกทุกคนเลย ใครให้พี่นันยกมือ
โอ้
ตัวแทนจากคณะครูโรงเรียนบ้านตะเคียนบางอิง เชิญค่ะ งามอย่างไทยจริงๆ
มือค่ะ มือ มือค่ะ มือ
เกียรตินะคะ ครูประจำชั้น ป.3 นะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สำหรับคุณครูนะคะ ถ้าคุณครูได้รางวัลนี้นะคะ คุณครูก็พร้อมที่จะนำสืบสานประเพณีเอกลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของไทยนะคะ พร้อมที่จะสืบสานโดยการแต่งชุดไทยนะคะ แล้วก็เผยแพร่ช่องทางต่างๆของตัวเองนะคะ ทางโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อให้เยาวชนหรือนักเรียนรุ่นหลังนะคะ ได้ซึมซับกับวัฒนธรรมไทยของเรา หรือแม้แต่การแต่งกายของท้องถิ่นเรานะคะ ของเราชาวอีสานใต้นะคะ ของเมืองขุขันธ์ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือหน่อยค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ สวยงามจังเลย หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิงอะไรนะคะลูก เด็กหญิงน้องเพียง เพียงชื่อเข้าโรงเรียนอะไรคะ ชื่อเข้าโรงเรียน
เด็กหญิงอะไร
บ้านตะเคียนบางอิง ชื่อเด็กหญิงอะไร
ชื่ออะไรอะ ลืมชื่อแล้ว ครูลืม ครูลืม
เพียงขวัญ เพียงขวัญมาจากบ้านตะเคียนบางอิง คุณแม่ชื่ออะไรคะ แม่ชื่ออะไรคะ แม่อะไรลูก แม่ชื่ออะไรคะ เออ ลูกไม่ทักแม่หนูชื่ออะไร แม่แคท
หนูเอามือลงก็ล่ะลูก
แม่แคท หนูอยากเป็นนางนพมาศ
พิชยา อินทนู เพิ่งคิดได้
เพราะว่าหนูพูดใส่ไมค์ลูก ทำไมหนูถึงอยากประกวดคะ พูดใส่ไมค์เลย หนูอยากประกวด อ่ะ ปรบมือให้หน่อย
สวยๆ อ่ะ ปรบมือให้น้องเพียงหน่อย สวยงามมาก
หนูน้องวีนัส จากบ้านสาม หนูอยู่บ้านอะไรคะ บ้านศรีสากระบือ แม่ส้มกับคุณพ่ออะไรคะ เสียงดังๆ ฟังไม่ได้ยิน ดังๆ โอ้พ่ออะไร พี่ตันดื้อไหมคะ ดื้อเห็นไหมพี่ตันดื้อเอาปรบมือให้น้องหน่อย
เดินช้าๆเดินช้าๆหันมองช้าๆเขินน้องเขินอ่ะต่อมา
หนูมาจากชั้นหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะแนะนำ เด็กหญิงธนิดาเกิดโพคามาจากชั้นไหนคะป.1 ทำไมอยากประกวดนพมาศคะ
เดินช้าๆมองมองมองเพื่อนๆด้วย เออเราก็ปรบมือให้หน่อย
ดังๆชื่อเด็กหญิงอะไร ทำไมพูดค่อยจังเลยไม่เห็นดังเลยเวลาพูด มาจากปไหนคะป.2นะคะ หนูอยู่บ้านอะไรลูก มีน้องไหมคะ มีน้องหรือไม่มี ไม่มีค่ะมาเดินเลยค่ะ โอเคส่งไม้คืนเดินช้าๆนะคะเดิน
เดินไปค่ะเดินบ๊ายบายสวยๆมองกล้องด้วย อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะตัวแทนจากป.3
เดี๋ยวจะได้กินน้ำแป๊บนึง หนูมาจากไหนคะ
เรียนอยู่
หนูมาจากชั้นป.3 ค่ะ
ป .3 หนูอยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านศรีสัตตะลือค่ะ
หนูอยากเป็นนางนพมาศไหมคะ
อยากค่ะ
อยากเป็นทำไมถึงอยากเป็นนางนพมาศ เพราะอะไรคะ หนูอยากชนะเป็นนางนพมาศประจำโรงเรียนไหมคะ
อยากค่ะ
อยากไหมคะ
บายช้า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 ๆสวยๆเอาคนต่อมาป.4ค่ะ
หนูอยู่บ้านอะไรคะ หนูมีพี่น้องกี่คนคะ
ขอบคุณค่ะ
มีพี่อะไรบ้าง ชื่อเค้กแล้วมีน้องชื่ออะไร ไข่มุกนะคะผู้หญิงหมดเลยนะคะเอาปรบมือให้หน่อย
สวยๆหันมาช้าๆหน่อยช้าๆเดินไป
เป็นนางนพมาศหนูจะทำอะไรคะ แล้วต่อมาเลยต่อมา หนูจะทำความสะอาดเหมือนเดิมค่ะ โบกมือด้วยโบกสวย
คนสุด
นักกีฬาเช่นอะไรคะ
ฟุตบอล
ฟุตบอลตอนนี้หนูทำอะไรอยู่เกี่ยวกับกีฬา หนูได้เป็นอะไรคะ
นักกีฬาแฮนด์บอลค่ะ
ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาแฮนด์บอลโดยอะไรคะโดยโรงเรียน บอกสิบอกว่าโดยโรงเรียนมัธกันทรรมยืมตัวไปเป็นนักกีฬาแฮนด์บอล
โดยโรงเรียนบ้านกันทรารมยืมตัวหนูไปเป็นนักกีฬาบ้านโรงเรียน โรง
บ้าง
จะสอนเดินนางนพมาศค่ะ
เดินแบบไหนคะที่ว่าสวย หนูมีเดี๋ยวก่อน เป็นอะไร
รำสวยๆรำสวยๆ
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
อ๋อ ชุดไทยอันนี้เหรอ รำอีก อิ้ว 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 อ่ะ เดิน เดินค่ะ เดินออกไปเลยค่ะ ได้ ไปเลย ไปเลย 12
อ่ะ ยืน ยืน ยืนรอบก่อน เอามานี่ เอามานี่ สระไหนก็ได้ อ่ะ เราตัดเข้ามา เราตัดเข้ามา เอาสองสระเลย สองสระ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
อย่าเพิ่งลงนะคะ อย่าเพิ่งเอาลง คนไหน คนไหนเป็นเด็กน่ารัก ครูจะให้กระโดดน้ำวันนี้
เออ ครูจะให้กระโดดน้ำ
ถ้าไม่น่ารัก
ครูก็จะได้กระโดด
เออ
วางดิ วางไม่ได้
วางไม่ถึงเหรอคะ ทำไมวางไม่ได้ มันคว่ำเหรอ
เขาไปแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้ว
ไหนกล้า กล้าวางใหม่ดิ เอากล้าวางใหม่สิ มองมา ถ่ายไปเรื่อยๆ ค่ะ เป็น 10 ภาพแล้วค่ะ
เอารอ รอ
เอาได้
คุณครูพาพูดก่อน
เอาเลย เอาเลย อ่ะ
คุณครูจงกลเนเริ่ม
ร้อน ร้อน พี่ร้อน พี่ถ่ายวิดีโอ
คุณลูกค่ะ ค่ะ ลอยกระทงวันนี้ พ่อที่เราเอาบ้าง ขอให้ลูกให้หลาน จงมีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อไม่ซน
จะตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่งๆ
จะตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่ง
สิ่ง